สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มา <laughs> มาแกะกล่องของฝากจาก เอฟ ซี โอ้ย ดูสิเพื่อนๆ มันไอ้นั่นหมดหนักนะเนี่ย ครั้งที่สามแล้วนะคะ ปีนี้เจ้านี้ที่ส่งของมาให้ยาย จากคุณวิสุทธ์นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ที่ส่งกะปิมาให้ยายเนาะ เนี่ย เดี๋ยวยายจะ แกะวันวันนี้หนักหนักวันนี้มีอะไรมั่ง เดี๋ยวมาดูกัน ครั้งที่สามแล้วนะคะ <laughs> ส่งมาจนยายเกรงใจเลยอ่ะเพื่อนๆ <laughs> โอ้ย ดูดิ อืม ดู นี่ไง มันอยู่ที่คนส่งอ่ะเพื่อนๆดู อุตส่าห์ อุตส่าห์ห่อให้ยายอย่างดี เยอะมากเลย อันนี้อยู่ที่คงส่งกลองเบี้ยว โอ้ย <laughs> มันคืออะไรเนี่ย อือหือเพื่อนๆ อะไรอะวันก่อนอะไตปลา เดี๋ยว เอฟ ซี จะหาว่า วันนั้นอะที่ยายจิบอย่างนี้เนี่ยยายไม่ใช่ผู้ดีเด้อ จับกล่องแกะกล่องแล้วก็มาหยิบอันนี้ชิม ไตปลา เดี๋ยวจะมีดราม่าอีก คนนั้นแหละ วันก่อนเจ้านี้ส่งมา แกะกล่องแล้วมาจับอันนี้ เขาเรียกอะไรนะ ไตปลาแล้วก็มีเม็ดมะม่วงแล้วก็อะไรอีก น้ำพริกไตปลาหรือว่าอะไร อืมได้อีกแล้วยัง ซื้อมะเขือ ซื้อมะเขือมา ของกินอร่อยอร่อย อร่อยอ่ะเขาทำเองอ่ะ อยู่อยู่ภาคใต้ อยู่ใกล้แท้ อยากไปเยี่ยม เอฟ ซี ทางภาคใต้น่ะ อยากไปเยี่ยม เอฟ ซี ทางภาคใต้แต่ใกล้ อืม นี่สองสองห่อสองห่อ เชื่อไหมวันนั้นที่ยายแกงไตปลายายเอาตัวนี้ใส่ด้วย อืมนี่เดี๋ยวยายจะเอาใส่ด้วยอีก โอ้ยเพื่อนๆเลย ปลาทู อืม เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะ น้ำพริกไตปลาเหรอ อืม อันนี้สับปะรดกวน กินก่อน คุณวิสุทธ์เขามีสวนสับปะรดเองนะคะ เป็น เป็น เป็นลูกค้าก๋วยเตี๋ยว <laughs> เป็นลูกค้าก๋วยเตี๋ยวยายด้วยนะคะ เนี่ยสั่งก๋วยเตี๋ยวบ่อยๆ เดี๋ยว พอดียาย แต่มันมีอยู่ เดี๋ยวจะส่งก๋วยเตี๋ยวไป <laughs> ยายไม่ได้ขายแล้วนะก๋วยเตี๋ยวแต่พอดีมันมีอยู่เนาะยายเก็บไว้ว่า จะเอากลับไปเมืองนอกด้วย แต่ไม่ไม่รู้จะเอาไปได้เยอะแค่ไหนเดี๋ยวจะแบ่งไปให้ <laughs> แบ่งส่งก๋วยเตี๋ยวไปให้คุณวิสุทธ์มั่งเกรงใจ ไม่ได้สักขายแล้วนะ อืมแล้วก็มีคนอ่า <laughs> มีคนอยากได้มะเขือเทศอยากได้พันธุ์มะเขือเทศเขาก็เลยสั่งก๋วยเตี๋ยวยาย เออเนี่ยยายถือเลยถือโอกาสเขาสั่งก๋วยเตี๋ยว หกห่อเดี๋ยวจะแบ่งเออ ใครอยากได้อันนี้ยายยายเมื่อคืนนะยายพาผ่าแล้วก็บีบเอา ยายใครยายบอกตรงนี้ก่อนนะบอกไว้เลย คนที่อยากได้พันธุ์มะเขือเทศจริงๆอะนะอยากได้เมล็ดมะเขือเทศจริงๆนะ เออบอกไว้ก่อน ยายขอ ห้าสิบบาท เนาะ ค่าส่งค่าซองค่าอะไรนะ ห้าสิบบาท มะเขือเทศเอาแบบนี้ดีกว่ายายไม่ได้ทำเองนะ ยายจะให้ลูกยายแค่ทำอย่างนี้แล้วยายจะให้ลูกชายยายจัดการส่งให้ เออยายก็ไม่รู้ว่าค่าส่งค่าซองค่าอะไรเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าอยากได้จริงๆนะ อันนี้ดูดิมะเขือเทศตั้งหลายลูกนะได้เม็ดแค่นี้เองมะเขือเทศมันเล็ก เนาะแต่ว่าแค่นี้ก็โอ้ไปเพาะหมดก็ได้เยอะแยะเนาะ นั่นแหละถ้าใครอยากได้นะยายบอกไว้แล้วนะ ห้าสิบบาทไม่ใช่ห้าสิบบาท โอนมาแล้วก็เดี๋ยวจะให้ลูกให้ที่อยู่มาเดี๋ยวก็ยายก็จะให้ลูกชายยายส่งให้เนาะ ยายไม่เคยส่งของเองหรอกยายทำไม่เป็น โอ้เยอะเลยมานี่น้ำมันหยด แล้วใครไปล้าง มันหยดน้ำมันหยด ดูดิเขาห่อให้ยายอย่างดีเลย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้โห โอ้ยโอ้ยว่ามีสับปะรด อือหือ แกเห็นยายแกเห็นยายซื้อสับปะรดมาวันนั้นลูกเล็กๆเขาบอกว่าจะส่งลูกเล็กๆมาให้ยายดูลูกเล็กๆอะไร เท่ากับสองลูกที่ยายซื้อวันนั้นเลยเท่าหน้ายายเลยลูกเล็กๆของเขาหนักนะเนี่ยโอ้ค่าส่งแพงมากเลยได้นี่ โอ้อะไรอีก โอ้ยสับปะรดกวนเยอะมากเลย สับปะรดกวนอีกไง อืมไตปลาสับปะรดกวน อะไรอีกโอ้ยังไม่หมดยังไม่หมด มีอีกนะคะยังไม่หมด โอ้ยดู ดูเนี่ยดูมัน <laughs> จะไม่เสียหรอกสับปะรดเนี่ย เนาะดูดิ เยอะมากเลย อ่าอันนี้อะไรอ่ะ สับปะรดอีกลูกนึง ให้เยอะเลย ได้สับปะรดอีกลูกนึงโอ้ยออกลูกเล็กๆเขามีสวนสับปะรดเองนะคะเพื่อนๆอยู่ชั้นใต้โอ้ยจำกันด้วยไม่อาเองคะ อืม ดูดิ ลูกใหญ่เลยเนี่ย โอ้ ดีมากเลย นี่นะคะ หมด สับปะรดกวน เดี๋ยวยายจะส่ง เดี๋ยวยายจะส่งเอ่อ ไปเก็บมะเขือเทศใส่ในนี้สักก ยายก็ไม่รู้ว่ามันกี่วันถึงเนาะ มันไม่มีกล่องอ่ะยายไม่มีกล่อง ได้ไปเก็บ แล้วพอดีมีคนเขาสั่งอ่ะเนาะพอดีมีคนสั่งก็เลยว่าเออเดี๋ยวจะส่ง ไปเอาก๋วยเตี๋ยวส่งไปให้แกหน่อย ไป เดี๋ยวเขาไปเก็บมะเขือเทศก่อนโอ้ยเหนียวหมดเลย นี่นะคะ สับปะรดหนักหนักหนักสับปะรดสองลูก อันนี้ สี่กล่อง สับปะรดกวนสี่กล่องนะคะ แล้วก็ ไตปลาน้ำพริกไตปลาสองกล่อง นะคะ นี่มาแล้ว อร่อยน้ำพริกไตปลาเดี๋ยวไปซื้อเดี๋ยวไปซื้อ ไปซื้อไอ้นั่นอะ ไปซื้อเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะมะเขือ แล้วแกงไตปลากินอีกเอาอันนี้ใส่ สุดยอด เนาะ กินกับขนมจีน ไม่ต้องทำอะไรมากเลย โอ้ย ป้าป้าป้าแค่นี้แหละเพื่อนอืมเดี๋ยวจะไปให้ลูกชายยายส่งของให้ บ๊ายบายคิดถึง ขอบคุณมากๆนะคะคุณวิสุทธ์ถามยายว่าของมาหรือยัง ก็ส่งมาโอ้หลายวันอยู่ตั้งแต่วันไหนยังไม่รู้ ของถึงช้า ยายก็ดูไม่เป็นหรอกตั้งแต่วันไหน ไปเก็บมะเขือเทศ ส่งให้ ส่งให้เขาชิมหน่อยของเขาก็กำลังออกดอก อยากให้เมล็ดไป เอาเมล็ดไปหลายอย่างอยู่เขาปลูก อยู่ทางใต้เขาปลูก ผลไม้ปลูกอะไรขายเนาะ อืมทีนี้อยากของเขาน่ะ ที่เอาเม็ดไปรอบแรกอะตั้งแต่ตอนแรกเขาเอาไปกำลังออกดอก ก็เลยเดี๋ยวจะเก็บมะเขือเทศ ส่งไปให้ชิมหน่อย <laughs> เนาะบ๊ายบายคิดถึงคิดถึง